สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ได้เห็นพาดหัวข่าวไทยโพสต์แล้วก็อดสังเวชใจไม่ได้นะครับ ไทยโพสต์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเฉลยที่มาเงินดิจิตอลเพื่อไทยสารภาพแล้ว ควักภาษีรัฐบาลลุงตู่เอามาละเลง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ บุญยอดสุขถิ่นไทยซึ่งเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติ บุญยอดได้โพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ ระบุว่าเงินดิจิตอลเพื่อไทยเนี่ยสารภาพเรียบร้อยแล้วว่าควักภาษีที่ลุงตู่เก็บเพิ่มอีก สองแสนหกหมื่น ล้านบาท ทั้งที่เคยหาเสียงโจมตีมาตลอดว่ารัฐบาลชุดนี้ทำเศรษฐกิจตกต่ำและหาเงินไม่เป็น บุญยอดบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าทุกคนเนี่ยถามกลับไปที่เพื่อไทยว่าคุณจะเอาเงินที่ไหน ห้าแสนกว่าล้านมาใส่ในนโยบายแจกเงินดิจิตอลให้คนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปซึ่งจะมีตัวเลขประชากรอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ล้านคนใช้เงิน ห้าแสนกว่าล้านบาท จากคำอธิบายของพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชซึ่งเป็นทีมเศรษฐกิจเพื่อไทยเนี่ย อธิบายอย่างนี้ครับบอกว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ จะมีเงินภาษีที่เก็บได้เกินมา สองแสนหกหมื่น ล้านบาท เพราะฉะนั้นจะใช้เงินงบประมาณจากส่วนนี้แหละครับแล้วก็บวกกับภาษีที่จะเก็บได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท ดูตัวเลขแรกจากภาษีที่เพิ่มขึ้น ต้องถือว่าเป็นคำสารภาพแล้วนะครับว่าเพื่อไทยเนี่ยจะอาศัยอานิสงส์การจัดเก็บภาษีเพิ่มจากรัฐบาลลุงตู่นี่แหละครับ แล้วก็จะควักกระเป๋าเอาไปแจกต่อ ดังนั้นที่เคยหาเสียงทุกเวทีโจมตีว่าประเทศไทยเศรษฐกิจตกเศรษฐกิจถดถอยเป็นหนี้มหาศาลเพื่อไทยทั้งพรรคและผู้ช่วยหาเสียงปากดีเนี่ยต้องเลิกพูดประโยคเหล่านี้สักทีนะครับ เพราะว่าภาษีที่เก็บได้แสดงว่าเศรษฐกิจย่อมดีขึ้นและรัฐบาลลุงตู่หาเงินเพิ่มได้จึงมีงบประมาณเพิ่ม ส่วนตัวเลขที่สองคือเรื่องของภาษี วี เอ ที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกกับภาษีที่เก็บจากบริษัทเพิ่มขึ้นแล้วอ้างว่าจะเก็บได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวเลขที่คำนวณผิดนะครับ เพราะว่าภาษีที่จะเกิดขึ้นจะมาจากการนำเอารายได้มาหักต้นทุนออกไปก่อน ที่เหลือเป็นกำไรจึงจะนำมาคำนวณภาษีไม่ใช่ว่าเอายอดรวม ห้าแสนล้านบาทมาคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวเลขภาษีเนี่ยจะเก็บส่วนนี้ไม่มีทางทำได้ หนึ่งแสนล้านบาทแน่นอน เต็มที่ที่ได้คือ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่เหลือจะเก็บภาษีได้ไม่มากนะครับ กลับไปทำตัวเลขส่งกกต.ใหม่ก็แล้วกันและอย่าลืมนะครับ นโยบายอื่นยังมีนะครับเช่นท็อปอัพครอบครัวที่มีรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อเดือนอีก สี่ ล้านครอบครัวต้องใช้เงินอีกกี่แสนล้านบาท คิดใหญ่ลอกการบ้านเพื่อนทำไม่ได้จริงต้องเลิกการหาเสียงแบบนี้ครับทุกคนคิดเป็นคำนวณเป็นไม่ตกเป็นเหยื่อการเมืองน้ำเน่าอีกแล้วนะครับ